คุณตาวัย แปดสิบ ปีอาศัยอยู่บ้านหลังเก่าทรุดโทรมเพียงลำพังมานาน แปด ปี แถมไม่มีอะไรกินประทังชีวิต นายกเล็กแก่งเซียนทราบข่าว ควงผู้ใหญ่บ้านพร้อมทีมงานรุดช่วยเหลือทันที นางอำไพฤทธิ์คำรบ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วย นายสมดุล แซ่จง ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ หก ตำบลแก่งเซียนและทีมงาน เดินทางไปที่บ้านพักเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับหก หมู่ที่ หกตำบลแก่งเซียนอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น เนื่องจากทราบว่านายใบพิงพงษ์หรือตาใบ ชายชราอายุ แปดสิบ ปี เจ้าของบ้านหลังดังกล่าว มีฐานะยากจน ที่สำคัญบุตรหลานที่มีปล่อยให้คุณตาใบ อาศัยอยู่คนเดียวมานานร่วม แปด ปี โดยไม่มาเหลียวแล เมื่อไปถึงพบคุณตานั่งเล่นอยู่บนเตียง ไม่มีฟูก สภาพเก่า ปูเป็นที่นอนส่วนตัวบ้านก่อสร้างด้วยอิฐบล็อกชั้นเดียว หลังคามุงด้วยสังกะสีที่มีรูรั่วเต็มไปหมด ทำให้พื้นเปียกแฉะไปด้วยน้ำฝนที่ตกลงมา ส่วนที่ข้างเตียงนอนมีภาชนะประเภทกระติก และขันจำนวนหนึ่ง มารองน้ำฝนที่รั่วลงมาจากหลังคาเอาไว้ การพูดคุยกับคุณตาแต่ละครั้งต้องส่งเสียงตะโกนเพราะคุณตานั้นหูไม่ค่อยดี เบื้องต้นนางอำไพฤทธิ์คำรบนายกอบต.แก่งเซียนและนายสมดุลแซ่จง ผู้ใหญ่บ้านได้มอบน้ำดื่มและอาหารรวมทั้งเงินสดจำนวนหนึ่งให้กับคุณตาใบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนไปพลางก่อน หลังจากนั้นจะนำทีมงานมาให้ความช่วยเหลือในการสร้างบ้านหลังใหม่ให้อีกครั้งหนึ่ง จากการสอบถามคุณตาใบได้ความว่าคุณตามีฐานะยากจนไม่มีรายได้ โดยอาศัยอยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพังมานานร่วม แปด ปีแล้ว ส่วนลูกหลานที่มีก็ไม่เคยมาเยี่ยมและดูแลแต่อย่างใด แต่นานๆครั้งจะมาเยี่ยมสักครั้งหนึ่ง คนที่มาบางครั้งก็ให้เงินเอาไว้ใช้ บางครั้งก็ไม่ให้ แต่ทุกคนที่มาก็มาเพียงแค่แป๊บเดียว ผู้รอรับการช่วยเหลือจากปัญหาความเป็นอยู่ขั้นพื้นฐานและสวัสดิการจากภาครัฐ ซึ่งก่อนหน้านั้นนายใบได้รับความช่วยเหลือด้านเงินและอาหารมาจากผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำชุมชนเป็นบางครั้ง แต่สภาพที่อยู่อาศัยยังคงต้องได้รับการปรับปรุงจนวันนี้นางอำไพนายกอบต.แก่งเซียนได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและพร้อมให้การช่วยเหลือปรับปรุงด้านที่อยู่อาศัยและความเป็นอยู่ โดยสภาพบ้านทรุดโทรมเก่ามีสภาพผุพังเก่าหลายจุดบริเวณห้องนอนด้านหลังบ้านมีดินโคลนและเปียกชื้นไม่สามารถใช้งานได้หน้าต่างและประตูผุพังเวลาฝนตกฝนก็จะสาดเข้ามาบริเวณบ้านห้องน้ำไม่ได้อยู่ในบ้านต้องเดินไกลไม่มีไฟฟ้าใช้ อาหารการกินต้องอาศัยคนเอามาให้ บางครั้งก็ไม่มีกิน น้ำดื่มและภาชนะไม่สะอาดมียุงลาย เจ้าตัวไม่ได้ใช้เงินสวัสดิการจากภาครัฐ ชีวิตความเป็นอยู่ลำบากไม่มีเงินใช้ บางครั้งก็มีลูกหลานเอาอาหารมาให้บ้าง โดยนายใบพิงพงษ์หรือลุงใบอายุ แปดสิบ ปี เล่าถึงการใช้ชีวิตว่า อยู่คนเดียวตอนนี้ไม่มีตังค์ต้องกินข้าวกับน้ำปลา มีคนมาก็มามองแล้วก็ไป กินอะไรก็ว่าไป นั่งอยู่คนเดียว บางทีก็นั่งร้องไห้คนเดียว อายุ แปดสิบ แล้ว ลูกหลานไม่สนใจเลย ถ้ามันมีให้ก็ดีใจ ถ้ามันไม่มีให้ก็เป็นหมา บางทีมีลูกหลานมาแป๊บเดียวก็ไป อยู่แบบนี้มา แปด ปีแล้ว ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีสิทธิรับเงินสวัสดิการเบี้ยคนชราจากภาครัฐก็ตาม แต่ไม่เคยได้รับเงินนั้นเลย เพราะให้คนอื่นไปรับแทน แต่เมื่อไปรับแล้วคนที่ไปรับก็นำเงินไปใช้กันหมด เวลามีพ่อค้าแม่ค้านำของมาขายก็ได้แต่มองตาปริบๆ เพราะไม่มีเงินซื้อของกิน บางครั้งถึงกับนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว การที่นายกอบตแก่งเซียนและผู้ใหญ่บ้านมาให้ความช่วยเหลือในวันนี้ ก็ขอขอบคุณและให้ทุกคนมีโชคลาภถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกๆคน ด้านนางอำไพฤทธิ์คำรบนายกอบตแก่งเซียนกล่าวว่า ก่อนหน้านี้ตนกับผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งเจ้าหน้าที่อบตแก่งเซียนได้เดินทางมาพบกับคุณตาใบมาครั้งหนึ่งแล้ว จากนี้ไปทางอบต.รวมทั้งผู้ใหญ่บ้านจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือในการปรับปรุงตัวบ้าน ห้องน้ำห้องครัว รวมทั้งติดตั้งระบบไฟฟ้าที่บ้าน เพื่อให้คุณตามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ เพราะทุกวันนี้นอกจากตัวบ้านจะทรุดโทรมแล้วยังไม่มีไฟฟ้าใช้อีกด้วย ส่วนนายสมดุลแซ่จงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกกล่าวว่า จากที่ได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของคุณตาใบ ครั้งแรกน้ำตาแทบจะไหลยอมรับว่าที่ผ่านมาไม่มีใครแจ้งเรื่องความเป็นอยู่ของคุณตาให้ทราบมาก่อน แต่หลังจากนี้พวกเราทุกคน รวมทั้งท่านนายกอบตแก่งเซียนจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณตาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป
ที่มาดูเห็นก็นะครับน้ำตาก็ ไหลแล้วครับ เพราะว่าความเป็นอยู่นะครับ กิน น้ำ อ่าน้ำน้ำธรรมดานะครับ ซึ่งมีอ่าสกปรกอะไรเงี้ยครับ ก็ เออเห็นแล้วก็ น้ำตาจะไหล
ในความรู้สึกของนายกเนาะเออลุงใบพิงพงษ์นี่นายกได้ขั้นแรกนายกได้มาดูกับน้องนักพัฒน์เนาะเจ้าหน้าที่อบตส่วนหนึ่งแล้วนายกก็ได้ประสานผู้ใหญ่บ้าน เอ่อผู้นำชุมชนในนี้ ซึ่งเราจะมาช่วยปรับปรุงคุณภาพของลุงก่อนเบื้องต้น หลังจากนั้นมาเราจะขอหน่วยงานมาซ่อมแซมบ้านให้ลุงใหม่ เบื้องต้นเราก็จะทำให้ลุงได้แบบมีที่ฝนไม่สาดอะไรก่อนเนาะ ลุงแกเป็นคนน่าสงสาร เอ่อที่นี่ก็ไม่มีไฟอยู่แล้ว ลุงก็ นั่งแบบเหงาคนเดียว ก็มาดูความเป็นอยู่ของลุง ลุงแกน่าสงสาร เปิดดูแล้วก็ ด้านน้ำไม่สะอาด การเป็นอยู่ การกิน ห้องน้ำไม่ถูกลักษณะ ซึ่ง
ไม่ถูกหลักอนามัย
ใช่ค่ะ แล้วเบื้องต้นลุงแกอายุเยอะแล้วเนาะก็เดินไปไม่ได้ไม่ไหว ลุงก็ได้เอาถังน้ำเนี่ยฉี่แล้วก็เอาไปทิ้งห้องตรงนู้นซึ่งห้องน้ำมันอยู่ไกล ในบ้านลุงไม่มีห้องน้ำเดี๋ยวห้องนายกก็จะทำห้องน้ำให้ลุงได้เดินเข้าไปในบ้านได้สะดวกสบายเบื้องต้นนายกก็ได้แบบเอาห้องน้ำแบบเคลื่อนที่มาช่วยแกก่อนเบื้องต้น ในวันที่ สิบเอ็ด นี้ผู้ใหญ่บ้านอสมจิตอาสาจะมาร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตบ้านลุงใบพิงพงษ์ให้ดีขึ้น